เกษตรกรต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่สู้วิกฤตภัยแล้งและผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการสร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยให้กับชุมชนและสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามค่ะได้เดินหน้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งรายรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้านเกษตรกร หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ รายสร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยให้กับชุมชนแล้วก็สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารเพื่อสู้วิกฤตภัยแล้งและลดผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมขยายผลแต่ละหมู่บ้านโดยการประสานพลังอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและเกษตรหมู่บ้านลงพื้นที่เกษตรกรต้นแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในไร่นาตามสภาพพื้นที่ตนเองตามความสมัครใจ หัวใจสำคัญก็คือการบริหารจัดการน้ำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีและให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการทำการเกษตร ซึ่งจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีและจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในหลายพื้นที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามจึงได้นำแนวคิดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เกี่ยวกับการจัดพื้นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและมีชีวิตอย่างยั่งยืนโดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆค่ะได้แก่พื้นที่น้ำพื้นที่ดินเพื่อเป็นที่นาปลูกข้าวพื้นที่ดินสำหรับปลูกพืชไร่นานาพันธุ์และที่สำหรับที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์มาเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเพื่อสู้กับวิกฤตภัยแล้งและลดผลกระทบจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการร่วมกันกับทั้ง สิบสาม อำเภอนะคะคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ประสบผลสำเร็จให้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเพื่อเป็นแปลงตัวอย่างในการดำรงชีวิตประจำวันที่สามารถหลุดพ้นจากภัยแล้งได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีอาหารปลอดภัยที่เปรียบเสมือนตู้เย็นหรือซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านไว้บริโภคในครัวเรือนแม้จะเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตามนะคะเกษตรกรก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแหล่งอาหารจากภายนอกค่ะทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่สุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ควรจะมีการขยายผลไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆต่อไปด้วย นายปราโมทวัฒนาหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรพร้อมด้วยนายวัชระเทพแพงนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามที่รับผิดชอบงานเกษตรทฤษฎีใหม่และนายสุวรรณธุระแสงเกษตรอำเภอแก่ดำพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแก่ดำ ก็ได้ร่วมกันเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นางสุพรรณพรหมโชติและนางจันศรีวังทวิงที่บ้านหนองแต้หมู่ที่ สิบสอง ตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามซึ่งเกษตรกรทั้งสองรายนะคะก็เป็นบุคคลต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ของบ้านหนองแต้ตำบลแกดำอำเภอแกดำที่ผ่านการคัดเลือกจากสำนักงานเกษตรอำเภอแกดำทั้งนี้เกษตรกรต้นแบบนะคะก็มีการดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยการทำระบบอินทรีย์เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน กิจกรรมก็มีทั้งการเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชผัก ผลไม้ ไม้ผล การอนุรักษ์ดินและน้ำ และการขุดสระเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตร นางสุพรรณพรหมโชติก็เป็นอีกหนึ่งในเกษตรกรต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านหนองแต้ตำบลแกดำ อำเภอแกดำบอกว่า ตัวเองนั้นมีพื้นที่หกไร่ค่ะ แล้วก็พื้นที่บ้านสองงาน ก่อนที่จะหันมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำนาเพียงอย่างเดียว ก็จะประสบปัญหาภัยแล้ง แต่หลังจากได้ลงมือทำการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ก็ทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ดีขึ้น มีแหล่งอาหารปลอดภัย ไม่ต้องพึ่งพาแหล่งอาหารจากภายนอก ลดการสุ่มเสี่ยงจากการติดเชื้อจากไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนผลผลิตที่ปลูกไว้บริเวณบ้านแล้วก็ที่นาก็เก็บไว้กิน ที่เหลือก็นำไปแบ่งปันแล้วก็ไปขาย ทำให้มีรายได้ทุกวันค่ะ โดยเฉพาะรายได้จากการปลูกพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นหอมมะเขือผักกุยช่าย ถั่วฝักยาว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ส่วนนางจันศรีวังทวิง ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านหนองแต้บอกว่า ด่านแรกของการเริ่มต้นก็คือการจัดสรรผืนดินแห้งแล้งให้มีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้วยการบริหารจัดการน้ำและการสร้างแหล่งน้ำในไร่นา ซึ่งถือเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของตนเองในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งพลิกฟื้นความเป็นอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ มีรายได้ทุกวันวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ก็ดีกว่าการทำนาเพียงอย่างเดียว ที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเพียงปีละครั้ง หากปีใดแล้งก็ไม่ได้เก็บเกี่ยว ทำให้เป็นหนี้เป็นสินโดยไม่รู้ตัวค่ะ นายประโมทวัฒนะหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามบอกว่า ในขณะที่เกษตรกรส่วนใหญ่นะคะยังประสบปัญหาภัยแล้ง และยังเผชิญกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จนสร้างปัญหาการกักตุนสินค้า และการขาดแคลนอาหารปลอดภัย แต่การสร้างความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการน้ำตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ว่าจะช่วยลดผลกระทบจากวิกฤตภัยแล้ง และลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เพราะว่าสามารถปลูกพืชและก็มีผลผลิตที่ได้กินและได้ใช้ในครัวเรือน เหลือก็จำหน่าย ไม่ต้องซื้ออาหารจากภายนอก จึงได้นำแนวคิดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ คัดเลือกเกษตรกรต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ อย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งราย รวม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน เกษตรกร หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ราย สร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยให้กับชุมชน และสร้างความมั่นคงด้านอาหารเพื่อสู้วิกฤตภัยแล้ง และลดผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมขยายผลแต่ละหมู่บ้าน โดยมีการประสานพลังอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และเกษตรกรหมู่บ้าน ซึ่งจะช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขณะที่นายสุวรรณธุระแสงเกษตรอำเภอแกดำก็บอกว่า อำเภอแกดำนะคะ แบ่งพื้นที่ออกเป็น ห้า ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน ได้มีการคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่เอาไว้แล้ว อย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งราย ที่พร้อมจะมีการขยายผลไปสู่เกษตรกรอื่นๆที่สนใจต่อไปค่ะ
น้ำนะครับให้เกษตรกรเนี่ยได้มี แหล่งผลิตอาหาร ที่เกิดความมั่นคงนะครับแล้วก็สามารถลดผลกระทบ จากภัยโควิด สิบเก้า แล้วก็ปัญหาภัยแล้งได้นะครับซึ่งนโยบายของจังหวัดมหาสารคามครับในฐานะที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามนะครับ ดูแล งานโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเรากำหนดไว้ว่า หนึ่งหมู่บ้านเกษตรกรต้นแบบหนึ่งราย นะครับแล้วก็จะในระดับอำเภอในระดับจังหวัดเราก็จะขยายผล ไปสู่ หมู่บ้านเกษตรกรรายอื่นๆนะครับโดยผ่านทางอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน แล้วก็ผ่านทาง เกษตรหมู่บ้านนะครับซึ่ง เกษตรหมู่บ้านของเรานั้นนะครับเราจะมีอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบ คนต่อครัวเรือนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเนี่ยจะมีทั้งหมดหมู่บ้านละหนึ่งคนนะฮะซึ่งก็มีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน ซึ่งจุดนี้นะครับเราก็จะมีการสำรวจข้อมูลพื้นฐานของเกษตรกรเอาไว้ ถ้าหากว่าเกษตรกรรายใดนะครับที่ ยังต้องมีการต่อเติมหรือว่าเติมแต่งเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องสระน้ำหรือว่าขาดปัญหาเรื่องอะไรนะครับเราก็จะให้มีการรวมกลุ่ม นะครับเพื่อที่จะ ไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หาพี่เลี้ยงมาช่วยสนับสนุนเกษตรกรต่อไปครับเพื่อ ให้ประเทศไทยของเราเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามของเราเนี่ยนะครับมีแหล่งพื้นที่อาหารปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือนตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรต่อไปครับ